ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกมคนบ้านะครับ วันนี้ก็อยู่กับค่าย PG Slot นั่นเองนะครับ อยู่กับเกมสาวถ้ำนะครับ โอ้โห ไม่เล่นนานนะครับ ผมพามาซื้อ free spin สาวถ้ำไปเลยนะครับ ผมก็จะซื้อไปที่ bet 100 บาทนะครับ free spin เสียไป 5,000 นะครับผมจัดไป ก็ผมมาในทุน 30,000 บาทนะครับผมก็จะพาทุกคนมาเล่นเกมสาวถ้ำให้ดูกันนะครับผม น้อง ซื้อ free spin ไป 5,000 ครับ มา 140 บาทครั้งแรก เงียบเลยครับผม ตัวเขียวมาแถวนึงแถวนึง โอ้โหถ้าตัวเขียวมาแถวแรก บอกเลยครับทุกคน มาพอให้ ทำไมตัวเขียวตัวจ่ายแพงทำไมมัน ขัดนะครับ คืนมาหน่อย1,500โอ้โห ตอนนี้น่าจะขาดทุนแน่เลย ไหลไปลูกไหลไปลูก ตัวเขียวอีกแล้วถ้ามาแถวสองนี้บอกเลยว่าหลุด ไหลไปลูก ไม่ได้อย่างนี้ดิ ได้ทุนแล้วเว้ย สวยงามครับผม โอ้ยยังดีที่ได้ทุนนะขาดทุนไป 40 บาทนะครับโอ้โหยอดไปเลย มายอดนักสู้ ยอดนักสู้ไปต่อแล้วกันนะครับ สู้ไม่ถอยสู้ไม่ถอยนะครับผม เกิดมาเป็นยอดนักสู้แล้วต้องสู้นะครับ ลุย ทุนไป 5,000 นะครับ ลงทุนไป 5,000 เหลือ 6 ตายังไม่ได้เลย ไม่มีครับ200โอ้โหอยากจะร้องไห้ เหลือ4 ตา ขึ้นมา ขึ้นมาหน่อยลูก ขึ้นมา 1,000 ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยไหลอีก สวยงาม ขอทุนก็ได้ด้านซ้าย โอ้โหขาดทุนไป 2,000 นะครับทุกคน ไม่ซื้อแล้วครับไปที่เบ็ด200แล้วกัน จัดไปครับทุกคน บับเขาให้ไม่ซื้อ free spin ก็ได้เพิ่ม bet เราก็ได้ ไม่ง้อ free spin ก็ได้ นี่ไง นี่ไงนี่ไงสาวถ้ามันเอาเรื่องครับทุกคน นี่ไงตัวเขียวสาวถ้ามันเอาเรื่องครับทุกคน สาวถ้ามันเอาเรื่องนะครับบับเขาให้ครับผม โหย ยอดเลยสาวถ้ามันเอาเรื่องจริงอ่ะ โห ก็พอดีครับได้มือ 17,000 ก็พอดีครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เกมคนบ้าคนนี้ด้วยนะครับผม